ก่อนที่จะไปดูคลิปเนี่ย คุณช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับทุกคนนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของผมนะครับ ใครที่กดครบสี่อย่างเนี่ย ขอให้ลุงคนนั้นน่ะลาออกนะครับทุกคนนะ ไป เริ่มเลย ครับทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะเกมชื่อว่า Chicken Gun นะทุกคนนะ เห็นคอมเมนต์เขาบอกว่าให้เล่นเกมนี้ก่อนนะครับทุกคนนะ ผมไม่รู้กันว่าเขาให้ต้องการให้ผมเล่นเกมนี้เปล่า เพราะว่าเห็นมีคนพูดถึงเกม Chicken Gun เยอะมากครับ ผมก็เลยแบบ ตัดสินใจเล่นก็ได้ นี่นะครับทุกคนนะ เกมกราฟิก Chicken Gun นะครับ กราฟิกแบบว่า โคตรแบบโคตรเด็ดเลยดิ โอ้โหดิ กราฟิกแบบอื้อหือสมจริงมาก อุ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว นี่เท้าเราเหรอ เว้ย อ้าว อ้าว กราฟิก อื้อหือ ดูดิ กราฟิก อื้อหือ ดูเท้าเราก่อน เท้าเรา อื้อหือ สมจริงดิ ดูดิ ดู โอ้โห มีท่อด้วย อื้อหือ ดูดิ กราฟิกแบบสมจริงดูดิ มีแบบหินแตกด้วย โอ้โห นี่พื้นร้าวเลย โอ้โห พื้นร้าวด้วย โอ้โห สมจริงจริงเลย ไหนยิงปืนดิ สมจริงไหม โอ้โห สมจริงมาก สมจริงมาก คือแบบสมจริงจริงๆเลยอะ คือสมจริงมาก โอ้ สมจริงจริง โอ้โห มีกระสุน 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 สมจริงกว่าเกม Call of Duty อะไรอะ เฮ้ย หน้าเฮลิคอปเตอร์ โอ้โห เอา เอา อะไรกันครับเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย พ่อ เฮ้ย เฮ้ย หยุด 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 เฮ้ย เดี๋ยว โอ้ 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 shit man นี่อย่าบอกว่าเราต้องตายอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยว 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 เอ้ย เอ้ย เพื่อน เพื่อน เราไม่อยากตายตอนนี้เว้ย เอ้ย เฮ้ย เพื่อน เพื่อน เดี๋ยวเราไม่อยากตายตอนนี้ ไม่อยากตาย ยังไม่อยากตาย ยังไม่อยากตาย เดี๋ยว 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 ยังไม่อยากตายตอนนี้ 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 เออ เออ โอ้ย สมจริงมาก ตกที่สูงไม่ตายด้วย โอ้โห นี่ศัตรูไปไหนกันหมดเนี่ย ฉันหาไม่เจอสักตัวเลยเนี่ย ไปไหนกันมา เฮ้ย มีกระเป๋ายาด้วย เอ้ย กระเป๋ายา โอ้โห คืออะไรเนี่ย เฮ้ย อย่ายุ่ง อย่ายุ่ง โอ้โห ถึงว่าเสียงอะไร มาเรื่องอะ หาเรื่องเหรอ เราเล่น Free Fire เก่งเหรอดิ หาเรื่องเหรอ มา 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 หาเรื่องเหรอ เปลี่ยนกระสุนแป๊บ เปลี่ยนกระสุนแป๊บ มา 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 กระจอก ทุเรศจริงๆ โอ้ my god เปลี่ยนปืนได้ปะ อุ้ย เปลี่ยนปืนได้ sniper sniper อู้ อู้ นี่ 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 มีสองตัว มีสองตัว หนีก่อน เล็งได้ปะ เฮ้ย เล็งได้ เล็งได้ คลิกไปเถอะคลิกไปเลยกัน คลิกไปเถอะไม่รู้อ่ะเขาทำอะไรผิดเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่เห็น ยังไงเจอแล้วโอ้ยฮักกี้นี่หว่าอะไร เฮ้ยเดี๋ยวอะไรอ่ะ <laughs> อะไรอ่ะ <laughs> เดี๋ยวคืออะไร <laughs> ประตูลอยได้ ประตูลอยได้ อ้าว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  อ้าวอ้าวเรายิงว่านั่นน่ะ
What?
เฮ้ย เดี๋ยวนะ kick this player stickman เดี๋ยว นั่นมาชื่อเราไม่ใช่เหรอ เอ๊ะนี่มันเตะเราไม่ได้นะ โอเค เฮ้ย อะไรอะไรอะไรมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วสองตัวด้วยครั้งนี้เฮ้ยระเบิดไปเนี่ยระเบิดใครหนีก่อนหนีก่อนอุ้ยรู้จะหมดตัวรู้จะหมดตัว เฮ้ย โฆษณา เออเข้ามาดีกว่านี่ไปเลยว้าวชิบหายแล้ว ว้าว ขโมยบ้านปล้นของปล้นตังค์ ไป จัดการมัน เละตายหมดเลย เฮ้ยอาณาจักรฉันมันใหญ่มากเลยวู้ไปจัดการมันวู้บู บู ปัง เกมอะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้โอ้ฮักกี้ฮักกี้ฮักกี้ อุ้ยเพื่อนนั่งรถสเก็ต ฮักกี้ อะไรอะ ว้า อ่ะอ้าว เฮ้ยจังหวะนี้แหละยิง sniper ดีกว่าอะไรอะไรอะไรเฮ้ยใครเนี่ยยิงเลย ยิงเฮ้ยเฮ้ย Siren Head Siren Head เฮ้ย Siren Head Siren Head Siren Head มาไงเอ้ย แย่ ยิงไม่โดนสักนัดเลย เฮ้ย ปับ เฮ้ยนั่งเลยดินั่งด้วยเฮ้ยก็บอกขอนั่งด้วยไม่นั่งใช่ไหมยิงเลยเออ Siren Head Siren Head โอ้ย Siren Head มีสองตัว Siren Head มีสองตัว ยิงเลยยิงเลย ยิงเลยเอาเพื่อนตายแล้ว <laughs> แล้วไม่ยิงทีมแดงนะครับทุกคนนะผมไม่ยิงทีมแดงนะผมยิง Siren Head ก่อนทีมแดงไม่ทำอะไรเราเราก็ไม่ทำอะไรคืน เอา โคตรเสี่ยงที่ตายเลย หมูแตกตาย อุ้ยเลือดเยอะจริงๆเลยอะไรอะ อะไรอะ Stand เหรอเฮ้ยนี่ผู้ใช้ Stand เหรอเนี่ยว้าว ผู้ใช้ Stand Stand ยิงเลย เอ้ยเดี๋ยวมันหันมันด้วย นี่เดี๋ยวยิงเลยอ่ะเอาตายแล้วกระจอก กระจอกได้ใจมาก โอ้ยเพื่อนเพื่อนระวังโอ้เพื่อนตาย จัดการให้เพื่อนจัดการให้จะล้างแค้นให้เพื่อนเนี่ย จัดการมันเลยจัดการมันเลย เฮ้ยเพื่อนช่วยยิงหน่อยดิพี่จำมัวอยู่นะเออดิเพื่อนช่วยยิงก่อนฉันกระสุนจะหมดแล้วเนี่ย เอากระสุนไม่หมดเหรอกระสุน infinity ป่ะ เอออะไร เฮ้ยมันปืนเป็นไง เอาปืนยิงไม่ถูกแล้ว เอาไปปืนยิงทีสามแล้วนะ อ๋อปืนพังแล้วเออปืนพังแล้วเออไปนึงเราไม่กดยิงปืนนะมันยิงเอง เฮ้ยเดี๋ยวอ๋อเห็นตายแล้ว <laughs> โดน sniper ยิงตายไปดิ <laughs> มีตัวหนึ่งอะฮะมีตัว มันเมื่อกี้มัน bug ใช่ไหมเมื่อกี้ bug แบบยิง sniper รัวเลยอะ <laughs> เฮ้ยรถฟรีป่ะเฮ้ยขับได้ ไป <laughs> ไปเลยครับพี่นะ อะไรอุ้ยพุ่งได้พุ่งได้ เฮ้ยยิงได้ด้วยเหรอเฮ้ยมันปล่อย RPG ลงหน้ารถเลยโอ้โหไปฉันเฮดเอง มันจริงๆเลยนะ แกมันจะได้หรอกเออ ยิงรัวๆเลยยิงรัวๆ อย่าจื้ออย่าจื้อโอ้ยมันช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 นเฮ้ยมันหนึ่งชน ทำไมทำไม เวบาลู โจกา ว้า อุ้ยรถใครอ่ะอุ้ยรถฟรีรถฟรี อุ้ยอย่างเท่อะอุ้ย เสร็จฉันแน่ เพื่อนจัดการให้จัดการให้มันนึงจะช่วยทีมแดงถึงไม่ใช่พวกเดียวกันแต่ฉันช่วยได้แน่ ฉันช่วยนาย ไปไรเพื่อนจัดการเอง เฮ้ยลงมาติด จัดการให้ ทำไมทำไม เพื่อนไม่เป็นไร เออมันมาแล้วสนิทเฮ้ยใครยิงอะไรเนี่ย ฮะ สักแปะไหม สักพัวไหม เฮ้ยตายหน่อยเถอะไอ้ฮักกี้เองตายเถอะเอ้ย เออลูกซองซองนี่ลูกซอง เออ เฮ้ยมันวิ่งเร็วอ่ะมันวิ่งเร็วอ่ะ ระเบิดมาอะไร ระเบิดเหรออันนี้ระเบิดเออระเบิดไปเงยทางมัน เฮ้ย ติดติดไปมันติด เอ้ย โฆษณาอีกแล้ว ไปดูแล้วขี้เกียจ จะว่าไปนะ เกมนี้ก็สนุกเหมือนกันนะครับทุกคนนะ มันแบบ คือมันไม่ค่อยมีลูกเล่นอะไรมากนะ แต่ก็สนุกอะ เออ กราฟิกมันไม่ค่อยดีอะไรมาก แต่ก็สนุกอะเนาะ เออ มันก็ <laughs> ดูดิ Siren Head เนี่ย ดูดิ มันก็สนุกเหมือนกันนะทุกคนนะ แต่ที่แน่มันเดินได้ไงเนี่ยฮะ มันติดพื้นไม่ใช่เหรอ เอ้ย เดินได้ไง เอ๊ะ เอ๊ะ ปาระเบิดเลย อันนี้ระเบิดคัน ไม่ใช่ระเบิดอะไร ปาอะไรของเองเนี่ย อันนี้เนี่ย อ๋อ ระเบิดไข่ <laughs> นี่ หัวไปเนี่ย เอาหนึ่ง ไม้ใกล้ดิ ไม้ใกล้ แพะ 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 เฮ้ย ใจเย็น เพื่อน จัดการหน่อย จัดการหน่อย มันจะมาตามล่าเราแล้ว ทำไม Siren Head มันเยอะจังเลยอะ ฮักกี้ก็เหมือนกัน โอ้ย ดีสุดชีวิตเลย ไปเร็ว ไปเร็ว ว้าว ระเบิด <laughs> ตาย เฮ้ย เดี๋ยว อ๋อ สปอนรถได้เหรอ ไม่ได้ มันสปอนรถได้เหรอ ไหนสปอนรถไง ไม่ได้ มันสปอนรถได้เหรอ เพิ่งรู้ ดูสปอนรถดิ สปอนไง อ๋อ นี่ไง เต็มเลย เอามอไซค์ดีกว่า <laughs> ไปสักหน่อย โอ้ย อย่ายุ่ง โอ้ เนี่ย โอ้โห เต็มเลย เฮ้ย โอ้โห คันนี้ดีกว่า <laughs> อ๋อ พวกกระจอกทั้งหลาย จะมีใครสู้ฉันได้เหรอ มาดิ พวกเอ็งอะ มาดิ พวกเอ็งอะ เออ โอ้ พังง่ายจริงดิ <laughs> รถถังโคตรกระจอก รถถังโคตรอ่อนแอเลยประเด็น <laughs> แป๊บเดียวก็พังแล้ว โอ้ รู้จะแข็งแกร่ง แป๊บเดียวก็พังแล้ว โอ้โห ให้ทายนะ รถถัง รถของเล่นอะ อันไหนแข็งแรงกว่า รถของเล่นแข็งแรงกว่าอีก เออ เฮ้ย อย่ายุ่ง ตัวแตกไปดิ อย่ายุ่ง <laughs> กระจอก <laughs> จมดินไปดี อ่ะ รถติดเลย อ๋อ โอเค เฮ้ย มันขี่ได้สามมา เฮ้ย อย่ายุ่งเว้ย เฮ้ย จัดการเลย ยิงให้หมด ยิงให้หมด ยิง ยิง ยิงหมด โคตรมัน โคตรมัน โคตรมันครับพี่น้อง โฆษณาอีกแล้ว